สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะมาพาชมแบงค์ค่ะ คลิปนี้นะคะป้านาถพาชมธนบัตรค่ะ ดูเหรียญมาหลายคลิปแล้วเนาะขออภัยในความที่แสงสะท้อนนะคะเพราะอยู่ในถุงป้านาถไม่อยากสัมผัสโดยตรงนะคะต้องจับถุงค่ะเพื่อที่จะลด สัมผัส โดยตรงของธนบัตรนะคะมาเริ่มแรกกันเลยนะคะเริ่มรู้จักธนบัตรกันเลยนะคะใบแรกที่ป้านาถนำเสนอที่ถืออยู่ในมือนี้นะคะเป็นธนบัตรชนิดราคา50สตางค์นะคะ เป็นรุ่นที่แบบชนิดนะคะธนบัตรแบบที่9นะคะชนิดราคา50สตางค์ประกาศออกใช้เมื่อวันที่26เดือนมกราคม2491นะคะด้านหน้าและด้านหลังค่ะ50สตางค์นะคะ ค่ะ ต่อมา50สตางค์ไปเอาแบบที่9กันอยู่เนาะแบบ9ก่อน ชนิดราคา1บาทแบบที่9นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด5รุ่นค่ะ1บาทแบบที่9ประกาศออกใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่14เดือนตุลาคมพ.ศ. 2492ค่ะชนิดราคา1บาทแบบที่9ต่อมา ก็เป็นยังแบบที่9อยู่นะคะชนิดราคา5บาทแบบที่9ชนิดราคา5บาท ประกาศออกใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่24เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2491นะคะเรามาทำความรู้จักกับธนบัตรกันเนาะ ต่อนะคะแบบที่9ยังมีอยู่นะคะทั้งหมดมี6ชนิดราคาค่ะ แบบที่9ชนิดราคา10บาท แบบที่9ชนิดราคา10บาทประกาศออกใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่11เดือนมิถุนา2491ค่ะชนิดราคา10บาทแบบที่9นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด5รุ่น ค่ะ ต่อมานะคะ ธนบัตรแบบที่9ชนิดราคา20บาท ประกาศออกใช้เมื่อวันที่24เดือนพฤษภาคม2491ค่ะ แบบที่9นะคะชนิดราคา20บาทมันน่าต้องนั่นๆหน่อยเพราะว่าจะได้หลบแสงนะคะหลบแสงสะท้อนไม่อยากสัมผัสโดยตรงนะคะต้องจับที่ถุงพลาสติกค่ะ ต่อมานะคะชนิดราคา100บาท100บาทแบบที่9จะมี แบบที่ 9 ชนิดราคา 100 จะมีด้วยกันแค่ 4 รุ่นนะคะ ไม่มี 5 รุ่นเหมือนรุ่นอื่นๆเนาะแบบที่ 9 รุ่นที่ อันนี้จะน่าจะเป็นรุ่นที่ 5รุ่นที่ 4 ค่ะขออภัยมีแค่ 4 รุ่นนะคะ ชนิดราคา 100 บาทประกาศออกใช้เมื่อครั้งแรกวันที่ 17 เดือนมีนาคมพ.ศ. 2491 ค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังของธนบัตรนะคะ ชนิด 100 บาท แบบที่ 9 ค่ะ เนี่ยค่ะแบบที่ 9 นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ตามที่เห็นเลยนะคะ แบบที่ 9 โอเค มารวมกันให้หมด แบบที่ 9 จะมีทั้งหมดด้วยกัน 6 ชนิดราคา 50 สตางค์ 1 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท และ 100 บาทนะคะ เราจะเรียกรุ่นนี้ว่า รุ่นโทมัสนะคะ เป็นธนบัตรรุ่นเราเรียกกันโทมัสคือชื่อตามโรงพิมพ์ธนบัตรนะคะ ชื่อธนบัตร โรงพิมพ์ธนบัตรโทมัสเลรารูนะคะเขาจะมีพิมพ์อยู่ใต้ธนบัตรนี้ทุกใบนะคะ ที่พิมพ์จากบริษัทเขา จะมีชื่ออยู่ที่ ด้านล่างของธนบัตรที่ขอบค่ะ พูดถึง ชื่อธนบัตรและที่ไปที่มานะคะของธนบัตรก็ แบบที่ 9 นะคะ ทุกรุ่นจะมีประวัติศาสตร์เรื่องเล่าเป็นเกี่ยวกับธนบัตรนะคะ ทุกใบนะคะ จะประมาณว่ามีเรื่องเล่าผ่าน แบงค์ทุกแบงค์เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ธนบัตรใบนี้นะคะธนบัตรชนิดราคา 50 สตางค์ค่ะ ธนบัตรชนิดราคา 50 สตางค์แบบที่ 9 จริงๆแล้วนะคะ ธนบัตรใบนี้เขาไม่ใช่แบบที่ 9 เขาทางรัฐบาลไทยนะคะ ไปสั่งพิมพ์ที่บริษัทโทมัสเลรารูนะคะ ไปสั่งพิมพ์พร้อมกับรุ่นที่ 4 ค่ะ ตอนไปสั่งนะคะ เป็นรุ่นที่ 4 ในสมัยรัชกาลที่ 8 สมัยรัชกาลที่ 8 ธนบัตรรุ่นที่ 4 ไปจ้างบริษัทโทมัสพิมพ์ แต่ปรากฏว่า ช่วง ที่พิมพ์ธนบัตรนี้นะคะ เกิด สงครามมหาเอเชียบุรพานะคะ การติดต่อต่างประเทศจึง ทำการติดต่อต่างประเทศไม่ได้นะคะ บริษัทโทมัสพิมพ์ธนบัตรเสร็จแล้วนำส่งให้เราไม่ได้ และอีกประการหนึ่งนะคะ บริษัทโทมัสถูก ผลกระทบต่อสงครามนะคะ จึงไม่สามารถนำส่งธนบัตรให้เราได้นะคะ พิมพ์เสร็จแล้วจึงค้างอยู่ที่บริษัทค่ะ จน หมดยุคสมัยรัชกาลที่8ค่ะ เป็นรัชกาลที่9ทรงขึ้นครองราชย์นะคะ รัฐบาลไทยจึงได้ไปจ้างบริษัทโทมัสพิมพ์ธนบัตรแบบที่9คือแบบนี้ค่ะรุ่นนี้แบบนี้ค่ะแบบที่9นะคะทางโทมัสเขาจึงให้นำธนบัตรรุ่นที่4รุ่นนี้นะคะ กลับมาใช้ด้วยค่ะทางรัฐบาลไทยก็ยินยอมนำธนบัตรรุ่นนี้มาใช้จึงเป็นกลายเป็นว่า ธนบัตร50สตางค์รุ่นนี้เป็นแบบที่9นะคะทั้งที่พิมพ์ในสมัยรัชกาลที่8แบบที่4ได้นำมาใช้พร้อมกับ แบบที่9ในรัชกาลที่9นะคะ ธนบัตรใบนี้นะคะชิ้นราคา50สตางค์จึงเป็นเรื่องเล่านะคะเรื่องเล่าผ่านธนบัตรนะคะพิมพ์พร้อมรุ่นที่4รัชกาลที่8ค่ะสั่งพิมพ์ในสมัยรัชกาลที่8แต่ได้นำมาใช้พร้อมกับแบบที่9ในสมัยรัชกาลที่9ค่ะ ธนบัตรทุกใบนะคะล้วนแล้วแต่เขาจะเป็นประวัติศาสตร์เรื่องราวนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นด้านหลังจะเป็น อะไรนะที่พระเจดีย์ปากน้ำอ่ะวัด สมุทรปราการนะคะเป็นด้านหลังของธนบัตรค่ะ ชนิดราคา50สตางค์ นะคะก็จบแบบที่9ธนบัตรแบบที่9นะคะเดี๋ยวมาชมธนบัตรใบอื่นๆต่อกันเนาะ